ถึงแล้วถึงแล้ว บี ทู ปาย นี่จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในโรงแรม นี่จะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับ แต่ตอนนี้ จอดรถก่อน ไปเสาะหาห้องกันเลย อ่า room number หนึ่งศูนย์ห้า จะเป็นโซนตึก อ้อไม่ อ้าว ดูบรรยากาศไปทางหน้านะครับผมจะเสาะหาหนึ่งศูนย์ห้า มีดังใด อันนี้มามั่วแบบไร้จุดหมายนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย เดี๋ยวจะถามใครได้ เลขห้องมันบอกตรงไหน อันนี้เลขห้องบอก หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง อ่ะมาดูแผนที่มันก่อนครับ อ่าหนึ่งศูนย์สามอ๋อเห็นละเห็นละไปทางนี้ ป้ายบอกว่าอย่างนี้นะครับนี่ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง อ่า ป้ายทางนี้ บอก นี่ครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม อ้าว ไปทางนี้ครับหนึ่งศูนย์ห้าครับ เต็มเต็มเต็ม คงจะสุดมุมตึกไปเลยอ่ะ ปะ มาผิดลายมันแล้วเนี่ย มันต้องเดินเลาะสระน้ำไปตะกี้อ่ะหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย เนี่ยป้ายบอกหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์หก โอ้โห อุ้ย ตรงนี้มีห้องน้ำ สระน้ำอ๋อ นี่เลยครับ หนึ่งศูนย์ห้าครับ นี่เลยครับ นี่ครับหนึ่งศูนย์ห้า คีย์การ์ดมีไหน โอ้ ไป เปิดไปแล้วครับ แตะคีย์การ์ดแล้วครับ เปิดไปแล้วครับ อืม ปิด ล็อก ลองคีย์การ์ดหน่อยนะจ๊ะ เสียบลงไป ชึก ไฟติด เปิดไฟ นี่อะไร แอร์ อันดับแรกเลย ไหน ตรงนี้ ชึงเลยไหม อ่า คู พัดลมออโต้ โอเค แอร์วาง วาง วางกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ ไล่เปิดไฟให้หมด นี่อย่างไร นี่อย่างไร ฮ้อนเย็น โอเค น้ำไหลไฟสว่าง โอ้ นี่อย่าง อ๋อ ห้องน้ำ ห้องส้วม มียุงด้วย อันเนี้ย นี่ห้องอาบน้ำ อืม ครับ เตียงนอน ลองเปิดไฟดูนะครับ อืม อืม มีแมงไงอย่างลำเรือเนี่ย แจ้งเข้ามาเลยเนี่ย เลือกกะไม่งนกะ เปิดห้องออกไปก็ ประมาณนี้เลยครับ เปิดห้องออกมาก็ประมาณนี้เลย โอ้ มุมนี้สวยงามมาก มุมนี้สวยงามมาก เจอสระว่ายน้ำทันทีทันใดครับ อ้าวครับ เข้าไปดูโซนข้างในห้องกันใช่ ชุรุบชุรุบชุรุบ นี่ ปั๊บ ฟืบ เงียบสงบดีครับ เดินไปห้างแถมน้อยก็อย่าเป็นกาดละ ตรงนั้นก็เป็นตลาดละ ของกินยำแรงเพียบเลย เดี๋ยวไปพอกัน